สวัสดีค่ะเราก็มาพบกันตามเคยนะคะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เรากำลังศึกษากันในพระธรรมยูดาห์ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าพระกรุณากับกรรมชั่วของมนุษย์นะคะก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนพระวจนะของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์และเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงนำข้าพระองค์ผู้พูดตลอดทั้งผู้รับชมรับฟังที่จะได้ยินเสียงของพระองค์และที่จะทราบถึงพระประสงค์ของพระองค์ที่ทรงตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์ตอนนี้มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้เราก็มาถึงข้อที่5นะคะในพระธรรมยูดาห์อ่านว่า ถึงแม้ว่าท่านรู้ข้อความเหล่านี้ตลอดแล้วก็ตามข้าพเจ้าก็ปรารถนาให้ท่านทั้งหลายระลึกถึงว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้ชนชาติหนึ่งรอดจากแผ่นดินอียิปต์แล้วภายหลังพระองค์ก็ได้ทรงทำลายคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อพระองค์เสีย ดิฉันจะตั้งชื่อเรื่องในพระธรรมยูดาห์ข้อ 5 นี้ว่า ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ ท่านยูดาห์ได้บอกว่า ให้ทำอะไรคะ ให้เราระลึก ถึง ชุมชนในอดีตคือชนชาติหนึ่ง ชนชาตินั้นคือใครคะ ก็คือชนชาติอิสราเอลนั่นเอง ที่พระเจ้าทรงช่วยเขา ออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ ชีวิตคนเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จาก ประวัติศาสตร์หรือจากชีวิตของคนอื่นทั้งดีและก็ไม่ดีสิ่งดีเราก็จะนำไปปฏิบัติตามแต่สิ่งที่ไม่ดีเราก็จะไม่เอาเยี่ยงอย่างหรือไม่เดินตามรอยเท้าของเขาไม่เลียนแบบเขาอย่างเด็ดขาดแต่ก็นั่นแหละนะคะจิตใจของมนุษย์ก็มีแนวโน้มที่จะกระทำความผิดความบาปอยู่เรื่อยมันแปลกนะคะตัวอย่างที่ดีมีเยอะแยะในชีวิตของคนคนหนึ่งเราไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจแต่พอมีตัวอย่างที่ไม่ดีสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรารีบยึดเอามาเป็นแบบอย่างในชีวิตและมักจะเอามาอ้างอยู่เสมอว่าคนนั้นเขายังทำคนนี้เขายังทำเขาเป็นถึงอาจารย์เขาเป็นถึงผู้ปกครองเขาเป็น คริสเตียนตั้งนานแล้วเขาเป็นถึงครูบาอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วในพระวจนะของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันได้บันทึกถึงสิ่งที่ดีและไม่ดีในชีวิตหรือในชุมชนของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชนชาติหนึ่งตามที่ท่านยูดาห์ได้กล่าวไว้ ชนชาตินั้นก็คือชนชาติอิสราเอลนั่นเอง ที่พระเจ้าได้ทรงช่วยกู้เขาออกจากการเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์ พระองค์ได้ทรงสัญญากับเขาไว้ว่าพระองค์จะพาเขาไปในดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำนมน้ำผึ้ง นั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง เขาจะไม่ต้องอดอยากลำบาก ทานอาหารตามที่ฟาโรห์กำหนดให้ เขาจะได้ทำมาหารับประทานเอง มีที่ดินของตนเอง มีบ้านเรือนของตนเอง ไม่ต้องมีนายมาบังคับให้ทำงานตามกำหนดของนาย ไม่ต้องถูกรังแก เขาจะมีเสรีภาพ พระเจ้าได้ทรงโปรดสำแดงความยิ่งใหญ่และฤทธานุภาพของพระองค์ ด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ภัยพิบัติถึง10อย่าง เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลย ที่ดิฉันเชื่อแน่ว่าตั้งแต่มี มนุษย์มา จะไม่มีใครได้เห็นถึงการอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เท่ากับชนชาติอิสราเอลที่มีประสบการณ์กับพระองค์ในแผ่นดินอียิปต์นะคะ แล้วเมื่อพระองค์ทรงนำเขาออกมา พระองค์ก็ประคบประหงม โอ้โห กลางวันแดดไม่ให้เผาเขาก็คือให้มีเสาเมฆเป็นเหมือนร่มเงาให้กับเขา เพื่อเขาจะไม่ร้อน มากจนเกินไป กลางคืนพระองค์ก็มีเสาเพลิงให้กับเขา ดิฉันมีโอกาสไปเยือนในแผ่นดินอียิปต์นะคะ และก็ไปปีนภูเขาซีนายมาแล้ว อากาศแถวรอบภูเขาซีนาย โอ้โห มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ กลางคืนเมื่อเรากำลังจะ ปีนภูเขาซีนาย อากาศประมาณ 5 องศานะคะ แต่พอประมาณเที่ยงเท่านั้นล่ะค่ะ 20 กว่าเลยนะคะ ฉะนั้นบางทีก็ปรับตัวไม่ทันและก็อากาศแห้งมาก นี่พระเจ้าจึงทรงปกป้องประชากรของพระองค์ด้วยเสาเมฆและเสาเพลิง และยังไม่เพียงเท่านั้นเราจะเห็นถึงการทรงนำของพระองค์ ในการเดินทางนะคะ พระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระบัญญัติกฎเกณฑ์กฎหมายข้อบังคับการที่เขาจะนำมาปฏิบัติ ตาม ในการติดตามพระเจ้า ในการใช้ชีวิตกับพระองค์ทั้งหมดที่ภูเขาซีนาย ตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่นั่นประมาณ1 ปีนะคะ เพราะว่าชนชาติอิสราเอลเมื่อเขาอยู่ในอียิปต์เขาไม่ได้มีกฎหมายของเขาเอง ฉะนั้นพระเจ้าได้ตั้งกฎเกณฑ์กฎหมายข้อบังคับตลอดทั้งบทบัญญัติ ทุกอย่างที่เขาจะดำเนินชีวิตตามนั้น และพระเจ้าก็ทรงสัญญาไว้ว่า ถ้าเขาประพฤติตามนั้น พระพรความอุดมสมบูรณ์พูนสุขก็จะอยู่ในชีวิตของเขา แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในแผ่นดินที่เต็มไปด้วยน้ำนมน้ำผึ้งก็เพราะอะไรคะ ในพระธรรมยูดาห์ได้กล่าวถึงความไม่เชื่อของเขา โอ้ มันเป็นคำพูดที่ดูเหมือนจะรุนแรงนะคะ แต่ สถานการณ์แบบนี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนที่เชื่อในพระเจ้า ความไม่เชื่อของเขาคืออะไรล่ะคะ ทุกครั้งที่เขาเผชิญปัญหา ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเรื่องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอาหาร เขาก็มักจะบ่น กับโมเสสอยู่เสมอ และก็บ่นว่าพระเจ้าด้วย คำบ่นของเขา เขามักจะบ่นว่าอะไรคะ พาเราออกมาทำไม เราอยู่ในอียิปต์ไม่ดีกว่าหรือ ทำไมไม่ปล่อยให้เราตายซะอยู่ที่นั่น พาเรามาอดตายทำไม อาหารในอียิปต์ดีกว่าอาหาร ที่พระเจ้าให้ที่เป็นมานานี้ เขาบ่นว่าโมเสสก็จริงแต่เขากำลังบ่นว่าพระเจ้า การที่เขาอยากจะกลับไปอียิปต์นั้นก็หมายความว่าเขาไม่เชื่อพระสัญญาของพระเจ้าแล้วว่าพระองค์จะทรงนำเขาไปสู่แผ่นดินที่เต็มไปด้วยน้ำนมน้ำผึ้งเขาไม่เอาแล้ว มันเป็นคำพูดที่เชิงปฏิเสธคำสัญญาของพระเจ้าโดยตรงเลยไม่เอาแล้ว กลับอียิปต์ดีกว่าไม่ไปแล้ว แผ่นดินที่เต็มไปด้วยน้ำนมน้ำผึ้งไม่เอาแล้ว อียิปต์คงจะดีกว่าที่นี่ เราจะเห็นว่าหลายครั้งเขาก็บ่นว่า พระพรของพระเจ้าโดยเฉพาะเมื่อพระองค์ทรงให้มานากับเขาก็บอกเขาเบื่ออาหารที่พระเจ้าให้เขา เขาอยากกินทับทิม เขาอยากกินหอมหัวใหญ่ เขาอยากจะกินกระเทียมที่อียิปต์ เขาคิดถึงชีวิตในอียิปต์ แต่เขาไม่รู้สึกพอใจในชีวิตที่พระเจ้า ได้ให้อาหารจากสวรรค์กับเขาในเวลานี้ เขาเผชิญปัญหาแบบเดียวกัน ซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยชีวิตของเขาไม่ได้ก้าวหน้าเลย ทั้งๆที่เขาเห็นถึงความยิ่งใหญ่ ฤทธานุภาพของพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรด ประทานน้ำให้เขาซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ใช่ครั้งเดียว แต่เขาก็ตอบสนองกับปัญหาเหล่านั้น แบบเดิมๆไม่ก้าวไปไหนเลย บ่น ว่า ไม่เอาละ กลับอียิปต์ดีกว่า ไม่เอาละกลับอียิปต์ดีกว่า บ่นว่าบ่นว่า นี่คือสภาพชีวิตของชนชาติอิสราเอล ที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้สุดท้าย เขาก็ไม่ได้เห็นสิ่งดีที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้เขาคือแผ่นดินคานาอัน เขาไม่ได้เข้าไปใน แผ่นดินที่เต็มไปด้วยน้ำนมน้ำผึ้งเพราะเขาไม่เชื่อ ความไม่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า เขาก็จะไม่เห็น สิ่งดีที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ สุดท้าย คนที่ออกจากอียิปต์ นับเฉพาะผู้ชายอายุ 20 ปีขึ้นไป 600,000 คน ตายในถิ่นทุรกันดารทั้งสิ้น ทั้งชีวิต มีแต่เดินทางแล้วก็เดินทางแล้วก็เหนื่อย และก็เจอปัญหา และก็บ่นว่าพระเจ้า และเมื่อพระเจ้าช่วยก็เดินต่อไป เจอปัญหา และก็บ่นว่าพระเจ้า แถมยังไม่พอ บ่นว่าผู้รับใช้ บ่นว่าคนรอบข้าง โทษใครก็ได้ยกเว้นตัวเอง ไม่ได้มองเห็นความบกพร่อง ความผิดพลาดของตนเอง คนเหล่านี้พระเจ้าได้ บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อ เราอาจจะ ดูเหมือนว่าพระวจนะของพระเจ้าได้พูดไว้รุนแรงว่า เพราะเขาไม่เชื่อพระเจ้า การไม่เชื่อพระสัญญาของพระองค์ก็คือไม่เชื่อในพระเจ้านั่นแหละ มีคริสเตียนมากมายตลอดทั้ง ตัวเราเองนะ เรารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าเต็มไปด้วยพระสัญญามากมาย มากมายจริงๆ ที่ทรงสัญญาไว้กับผู้เชื่อและลูกของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระสัญญาในโลกนี้และก็โลกหน้าเต็มไปหมด แต่น่าสมเพชน่าสงสารคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ไม่รู้ และก็ไม่ได้อะไรเลยตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ แต่ก็มีคริสเตียนเป็นจำนวนมากเหมือนกันที่ทั้งๆที่รู้ แต่เขาก็ไม่ได้เชื่อและก็ไม่ได้รับเอา และน่าเศร้าใจที่มีคริสเตียนเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงแต่รู้เท่านั้น ไม่เพียงแต่ไม่เชื่อเท่านั้น ยังปฏิเสธ พระสัญญาเหล่านั้นที่จะไม่ปฏิบัติตาม สุดท้ายชีวิตคริสเตียนของเขาก็มีแต่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็เหน็ดเหนื่อย ไม่ได้มีการหยุดพัก ไม่ได้ลิ้มรสสันติสุขความชื่นชมยินดี และชีวิตที่พระเจ้าทรงโปรดปราน และชีวิตที่พระเจ้าทรงอวยพระพรอย่างแท้จริงตามพระสัญญาของพระองค์ คนเหล่านี้จึงไม่รู้จัก สำนึกถึงพระคุณของพระเจ้า การที่จะขอบพระคุณพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยากสำหรับคนเหล่านี้ เพราะเขาไม่ค่อยจะเห็นสิ่งดีอันใดเลยในการติดตามพระเจ้า ยกเว้นเมื่อเขาเผชิญปัญหาและก็อธิษฐานพระเจ้าช่วย คริสเตียนประเภทนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้านะ เขามีประสบการณ์กับพระเจ้า เราเห็นตัวอย่างของชนชาติอิสราเอล มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากมาย รู้ถ้อยคำของพระเจ้า โห พระเจ้าตรัสผ่านโมเสสมาถึงเขาโดยตรง เป็นถ้อยคำที่มาโดยตรง หลายครั้งพระเจ้าก็ตรัสกับเขาโดยตรง หลายครั้งพระเจ้าก็ตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะ แต่เขาก็ยังดื้อดึงและก็ไม่เชื่อถ้อยคำของพระองค์ ก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจ ใช้เวลา 40 ปี เดินในถิ่นทุรกันดาร ไม่ได้พักและก็ไม่ได้รับ พระพรตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ อย่าให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีกในชีวิตคริสเตียนของเราก็แล้วกันนะคะ เมื่อเราเห็นแบบอย่างของชนชาติอิสราเอลแล้ว เมื่อเราเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ดี ที่เขาได้ปฏิบัติแล้ว เราควรจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำตาม เราควรจะเป็นคนที่ เชื่อฟังพระเจ้าและเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ และก็ปฏิบัติตามและทวงเอาตามพระสัญญาของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ดิฉันติดตามพระเจ้ามา 40 กว่าปี ดิฉันยึดพระสัญญาของพระเจ้า ตลอด พระองค์ไม่เคยตรัสมุสา พระองค์กระทำตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ทุกประการ เมื่อเรากระทำตามข้อแม้ของพระองค์นั้น ตรงกันข้ามกับมนุษย์นะคะ มนุษย์เชื่อถือไม่ได้ คำสัญญาของมนุษย์ คำพูดของมนุษย์ดิฉันได้เรียนรู้ เชื่อถือไม่ได้เลย แม้แต่จะพิมพ์มาเป็นลายลักษณ์อักษรและก็ลงนาม ก็เชื่อถือไม่ได้ แต่พระสัญญาของพระองค์เชื่อถือได้ ยึดได้ วางใจได้ และเดินกับพระองค์ด้วยความมั่นใจ เหมือนกับบทเพลงที่เขาร้องในเพลงชีวิตคริสเตียนบอกว่า ข้ายึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เราจะไม่หวั่นไหว เราจะเดินต่อไป และเราจะเห็นสิ่งดีมากมายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ ชีวิตของท่านเป็นอย่างไรคะ ออกจากถิ่นทุรกันดารหรือยัง รีบออกนะคะ ไม่เช่นนั้น เราจะถูกทำลายเหมือนกับชนชาติอิสราเอล ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ